กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮา และช่องไทยอีสานฟิชชิ่งครับว่าซั่น เอาพอๆครับลุงบัวเก่าล่ะพี่น้องหาอยู่หากินครับผม มื้อนี้อยู่ไสว่าซั่นอยู่บ้านหัวขัวครับพี่น้อง อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีพี่น้องมื้อนี้เฮามาเบิ่ง ทางอีพอเรา สอนกระซ่อนครับผมเป็นได้หมานบ่ว่าซั่นเอาเบิ่งกันครับผมได้บ่ว่าซั่นเอาเบิ่งกันครับจังหวะนี้พี่น้อง มา เอาพอได้แล้วครับพอได้พอได้พอได้ มื้อนี้ เป็นปลาประเภทใดว่าซั่น เอามื้อนี้เป็นปลา ขาวหัวแข็งว่าซั่นพี่น้อง เอาถือว่าสุดยอดครับ แต่ละจังหวะของเราถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง โอ้ยปวดพวกกันเนี่ยเอาเพิ่งจังหวะตักครับ เป็นไหนได้ว่าซั่นเอาเบิ่งกันพี่น้อง แต่ว่านี่เป็นไหนมาบ่ว่าซั่นโอ้ยแตกโพโพเลยพี่น้องเอา มา ได้บ่ได้บ่ ได้บ่เอาบ่พอใจเอาอีกว่าซั่น เอาบ่พอใจเอาอีกว่าซั่นเอาโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาติดอยู่หลายตัวอยู่ครับ หลายตัวอยู่พี่น้องหลายตัวอยู่ครับเอา ปลากำลังมาว่าซั่นพี่น้อง บ่ธรรมดาครับผมเอา ตอนนี้ก็ได้เก็บแล้วครับ ปลาขาวหัวแข็งส่วนใหญ่พี่น้อง
ปลาขาวสร้อย
ปลาขาวสร้อยก็มีว่าซั่นเอา แล้วก็โดนๆมีปลานวลจันทร์ใหญ่ครับติด กระซ่อนว่าสั่นพี่น้องเนี่ยแหละครับหาอยู่หากินครับ เอาบ่ธรรมดาพี่น้องอ่ะ เราตักเป็นได้บ่ว่าสั่นเอาเบิ่งกันครับ ได้บ่ได้บ่เอามา เอามา ได้บ่ได้บ่ โอ้ยพี่น้องไอ้จังหวะนี้เอา สุดยอด ว้าแน่นอนดี <laughs> ตักเอาตักเอาว่าสั่นพี่น้อง อันนี้คือ
ได้หนีด้วยได้หนีด้วย บอกกันผู้เดียวเราตรงนี้ ผมไปก้าวไปซิมเด้
ได้มากก็เอาไปอยู่ไปกินพี่น้อง เอาเวทกับเขากับปลากินเหลือจะเอาไปขายครับ พอมีรายได้ครับผม
เอาตักทีละรู้เอาไปเอาทีละสามตัวคือเราอยู่
เอา มือหนึ่งก็ในมือละหลายร้อยบาทอยู่พี่น้องเราตักปลาทั้งพุ่นไปได้ ได้บ่ว่าสั่นเอาทั้งพุ่นก็ได้ครับพี่น้อง เอาทั้งพุ่นกับบ่ธรรมดาครับ เอา อาเบียก็เริ่มตักอีกแล้วครับมา เป็นจังได ได้บ่ว่าสั่น เอามาแล้วครับ ฮะ ได้บ่ได้บ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาพอได้ครับพอได้ เอาพอได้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  นี่แหละครับข้าวใส่กับตัวงามครับข้าวมาแข็งกับตัวงามพี่น้องเอา ปวดโพ่ครับเนี่ย
อยู่บ่เป็นล้มบ่ล่ะ
เอาสิเปลี่ยนมือแล้ววะ
บ่
บอกว่าเนี่ยเปลี่ยนมือว่าสั่นเอา สู่อยู่ต่อไปว่าสั่น มา เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันครับ ฮะ
มีฝุ่นเลย
นี่วะ
มีฝุ่นเลย ไปพูดพูด พูดไปรอบ
เอา พอได้ครับพอได้ครับจังหวะนี้พี่น้อง เอาจังบุญไม่ได้ตักแล้วครับ มา ตักตักใหญ่เสียนาเสียหนวดนะว่าสั่นจังหวะนี้พี่น้อง เอา ใหญ่ถือปากกันนะพี่น้อง ปากเวอร์บ่ได้เมียบ้านได้ครับ เอา มา จังหวะนี้ครับพี่น้อง เห็นไหนเป็นไหนตักเลยครับ เอา เห็นไหนได้ว่าสั่นเอาเบิ่งกันครับพี่น้อง ว้าวพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ สุดยอดครับสุดยอดโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปพูดเลยแม่อย่ามาง่ายเด้อ
ปวดโป้คักเนี่ยเอ้ยเนาะ หาปัวกระเจ้าหาป่ามานพี่น้อง บ่แม่นแต่ล็อกนี่ล็อกเดียวนี่พี่น้องพูดนะครับมีทั้งเบิด3ล็อกพี่น้อง เอา มีทั้งเบิด3ล็อกครับ อ้าวอีพอแล้วก็สิลงอีกแล้วครับผมแล้วมันครับมื้อนี้ เห็นปลาตัวใหญ่ดีพี่น้อง ปลาอยู่แถว กุดจับ น้ำไหลมาทั้งห้วยหลวงกะ ทั้ง ห้วยหลวงปลาตัวใหญ่ครับ ปลาตัวใหญ่อีหลีพี่น้องเอามา เอาแล้วครับลงไปแล้วครับ มา แต่ว่านี่เป็นจังไดครับมาลุ้นกันพี่น้อง ได้บ่ได้ครับเอา สู้ตายว่าท่าน เอา ได้หน่อยอยู่แต่ว่าตัวใหญ่ที่พี่น้อง ว่าละครับ ผู้เมียเล่ากัด ว่าละครับซอยกันพี่น้องเอา ผู้หนึ่งตักผู้หนึ่ง ตักผู้หนึ่งเอาออกครับซอยกันพี่น้อง ไม่กันสาวมันยาวครับ ใส่กำลังหลายพอสมควรว่าท่าน พ่อครับไปแง่ไข่มดแดงแล้วพี่น้อง เอาไม่เราพ่อเนี่ย ลงอีกแล้วบ่ เอาทั้งพี่ก็สิลงอีกแล้วครับ เอาทั้งพี่เป็นไหนตักเลย2ตัว เอาพ่อเนี่ยมาพี่น้องพ่อเนี่ยมาครับ เอากระซ่อนเพิ่มมาอีกแล้วกระซ่อนหนึ่งเลยพี่น้องทางพุ่นกระจ้องจ้องอยู่ครับจดจดจ้องจ้องอยู่พี่น้อง เอา เตรียมตัวตะตักครับมา เบิ่งกันพี่น้อง แต่ละจังหวะของเราถือว่าบ่ธรรมดาครับช่องที่ลุงบัวไทยทำอยู่นี่ ปลาค่อนข้างหนาแน่นครับ ผิดกับช่องที่2และที่3มาในช่องที่1ครับผม โอ้ยปลาบัดนี้เต้นคักแน่แต่บัดนี้เอ้ามา ตั้งพุ่นเพียงไหนตักเลยบัดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ปวดโพ่คักแน่แท้ว่าสั่นว่าเอ้า แต่ว่านี่เพียงไหนขาดว่าสั่นเอาบ่ขาดดอกพี่น้องบ่ขาดดอกว่าสั่นเอ้า ปวดโพ่คักแน่ กวนพูดพี่น้องเอาทั้งพี่เป็นไงทั้งพี่ทั้งพี่เอาอีพ่อ เอา มา เบิ่งกันพี่น้อง กำลังครับกำลังหาหมองอยู่ครับ หาหมองตักอยู่พี่น้อง เอาลงไปแล้วครับ เอามา
ไม่มีปลา
บ่มีปลาไม่สั่งว่าจะละเอาเบิ่งทั้งบุญครับพี่น้อง มีปะ แมนบ่เนาะต่อรอกันนี่นี่เอ้าเพราะอะไรเยอะครับ ทั้งบุญเมียเล่าพี่น้องทั้งบุญเมียเล่าครับ เอา ตอนนี้ก็กำลังเอากันใส่กับคู่อยู่ครับ โลละ60 บาทพี่น้อง ถือว่าบ่ธรรมดาครับมื้อนี้ สามารถที่สิเฮ็ดรายได้เลยครับ
แต่พูดกับมาทำแม่มาพี่ทำแม่
ปกติแล้วมื้อนึงมื้อ300 บาทพี่น้อง300 บาทได้แป๊บเดียวนึงครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ มื้อสำหรับปลาหลายครับพี่น้อง เอา เบิ่งกันพี่น้องว่าแต่ไม่จะฟาดหัวกันพี่น้อง หัวโนครับหัวโนครับ อันฟาดหัวกันหัวโนหัวแตกครับขันตำปลากัดปากเวอร์แล้วพี่น้องเอา มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ เอา ตั้งปุ่นได้แล้วครับพี่น้องโอ้ยพี่น้อง เอาได้ไว้พ่อ เอาซอยกันซอยกัน ไม่แล้วครับพ่อเสียแดงไว้แล้วครับเพิ่น มาแล้วเห็นทนมาไหวครับ ทนมาไหวแล้วพี่น้องเอามาเปลี่ยนกันละพี่น้องหาอยู่หากินครับ เอาแต่ว่าจังสั้นจังสี่แต่ว่าสั้น มา ได้ปะ โอ้ยเอามาเลยครับมาเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าจะตำปลากันปากเวอร์นี่ครับ กระซ่อนครับกระซ่อน บนไม่ก็ฟ้นนี่พี่น้อง เอาเลยพ่อเอาเลยตามสบายพ่อเอามา เอาหามุมที่บ่เคียงเราพี่น้อง เบิ่งหน้าตาเราใจเอาอีหลีพี่น้อง ถือว่าบ่ธรรมดาครับสำหรับมื้อนี้พี่น้องหาปลาครับโลละ60 บาทมีคนจะซื้อเพียบเลยครับผม ก็ซื้อแบบเหมาๆเอาตัวน้อยใหญ่ตัวน้อยพร้อมตัวใหญ่พร้อมกันโลละถือลงไปอีกพี่น้อง เอา มีปลาซอยปลาขาวหัวแข็งครับ เอา สุดยอด